สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้พามาทำคลิปนอกสถานที่กันนะครับก็นะน่าจะรู้กันแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปทดสอบภาคสนามนะครับกับคลิปรีวิวรอกตกปลาภาคสนามนะครับ SEASIR MANSORY นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ได้ชมรีวิวฉบับเต็มไปแล้วนะครับเปิดกล่องและรีวิวผ่ารอกของ Mansory นะก็ได้เห็นเครื่องในกันไปแล้วนะครับวันนี้มาชมอีกหนึ่งคลิปนะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรอกตกปลาสักหนึ่งตัวนะครับไม่ต้องแปลกใจว่า SEASIR MANSORY ของน้าหนวดทำไมมันแปลกๆนะครับเครื่องในเหมือนเดิมนะครับน้าหนวดแค่เอาไปทำสีเท่านั้นเองไปครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันวันนี้ครับวันนี้เราอยู่กันที่คลองหนองนาซานะครับซึ่งอยู่ในตำบลปากน้ำประแสหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะแถวนี้ไม่น่าใช่ตำบลปากน้ำประแสแล้วเป็นตำบลคลองปูนนะครับอ่ะนี่นะครับเป็น SEASIR MANSORY นะครับที่น้าหนวดนำไปทำสีมานะครับก็ สำหรับใครหลายๆคนน่าจะได้เห็นบ้างแล้วล่ะนะน้าหนวดลงภาพไปแล้วนะครับก็เป็นการทำสีหรือว่าการทำลวดลายในรูปแบบสติกเกอร์ผสมผสานกับการพ่นสีแล้วก็เคลือบแลกเกอร์นั่นเองนะครับก็ได้ SEASIR MANSORY Limited ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการจับถือเจ้า SEASIR MANSORY เนี่ยน้าหนวดได้เคยเอาไปใช้งานและหาผลงานให้หลายๆคนได้ชมกันบ้างแล้วนะครับในภาพนิ่งนะครับจะอธิบายในเรื่องของการจับถืออีกครั้งหนึ่งว่ามันจับถือได้ดีมากๆนะครับกระชับและตัวของมันเนี่ยเข้ากับมือนะครับชาวเอเชียอย่างเราได้กำลังดีเลยแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวยุโรปหรืออเมริกาอะไรพวกนี้อาจจะเล็กไปสักนิดนึงแต่ถ้าเป็นชาวเอเชียอย่างเราเนี่ยไม่ใหญ่เลยนะครับจับถือได้ดีนะครับถือว่าให้รสสัมผัสในการจับในการถือและน้ำหนักเนี่ยนะครับเบามากๆตัวนี้ไล่เบาทุกอย่างนะครับใครที่ยังไม่ได้ชมรีวิวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเปิดกล่องนะครับแล้วก็เนื้อในเนี่ยลองไปชมได้นะครับตัวนี้เบามากๆวัสดุเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปค่าย SEASIR เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเรื่องของการจับถือนะครับรูปร่างหน้าตาต่างๆนะครับต่อไปนะครับเรื่องของเหยื่อที่เราจะทดสอบกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอเลือกมาสัก4แบบนะครับมันก็จะมีซ้ำกันกบยางด้วยนะครับก็อย่างแรกนะครับก็จะเป็นปลายางนะครับปลายางกับตะกั่วนะครับแบบนี้สไตล์งานใต้น้ำนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ6กรัมนะครับแล้วก็กบยางนะครับตัวนี้เลือกเอากบยาง Fossil Max ของค่ายพลรัวมาทดสอบนะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ8กรัมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้าทีเล็กนะครับ กบอะไรนะตัวนี้เป็นกบสายนะครับจากค่ายบอลลัวนะครับตัวนี้น้ำหนักประมาณ9กรัมถึง10กรัมนะครับอาจจะ overload ตัวคันเบ็ดของน้ำหนวดไปนิดนึงไม่เป็นไรแต่ทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกบตัวจิ๋วๆนะครับขนาด 2.6 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3.4 กรัมเท่านั้นเองจะลองเอามาตีให้ดูด้วยนะครับว่าตีได้หรือเปล่านะครับ ทั้งหมดเนี้ยเหยื่อทั้งหมดนี้ที่บอกมาเนี่ยนะครับน้าหนวดได้ทดลองหมดแล้วแหละนะครับแต่เพียงว่าอยากเอามาลงคลิปให้ดูนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจของ FC ทุกคนครับสำหรับอุปกรณ์ที่น้าหนวดใช้ทดสอบในวันนี้นะครับก็เลือกคันที่ใช้เป็นประจำนะครับ Cooing Controller นะครับ เวท 4-12 นะครับนะเวท 4-12 ส่วนเรื่องของตัวเหยื่อเนี่ย สำหรับตัวคันในวางสเปคเหยื่อน้ำหนักสูงสุดไว้ที่ประมาณ7กรัมเท่านั้นเองแต่ไม่เป็นไรน้าหนวดชอบใช้คันนี้ก็เลยเอามาทดสอบให้ดูนะครับสายนะครับเป็นสายของ SEASIR นะครับ Strong Blue นะครับสีแดงนะครับลองไปหาดูกันได้ในร้านค้าต่างๆน้าหนวดมีมาให้บริการแล้วนะครับ PE 1นะครับและต่อช็อคหน้าด้วยช็อคหน้า30ปอนด์ของยูฮูนั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นรายละเอียดอุปกรณ์นะที่เอามาทดสอบในวันนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาเริ่มนะกันที่เหยื่อตัวแรกนะครับก็ไล่จากน้ำหนักมากที่สุดไปเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นเจ้าทีเล็กนะครับจากค่ายบอลลัวนะครับนี่ก็เป็นกบสายนะครับมีเสียงข้างในด้วยนะรีวิวไปแล้วด้วย เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่ากบสายทีเล็กนะครับการทำงานเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการปรับหน่วงนะหนวดก็เคยใช้เจ้าตัวรอก SEASIR MANSORY มาบ้างแล้วนะครับก็เลยใช้หน่วงที่เราคิดว่าเราถนัดนะครับมันก็จะอยู่ประมาณเบอร์ประมาณ 13 ถึง 14 นะครับประมาณนั้นเพราะว่าตัวรอกเนี่ยมีทั้งหมด 18 เบอร์นะครับเราก็เลือกใช้ตามที่เราเคยใช้แล้วกันนะครับ sight cast เบาๆไปก่อนนะครับ ไหลลื่นปี๊ดๆนะครับ จะบอกได้เลยนะครับบอกโดย ข้าม step เลยก็ได้นะครับว่าตัวนี้แม่งลื่นมากนะครับลื่นมากแล้วก็ ที่สำคัญนะครับให้ลูกปืนแต่งมาด้วยลูกปืนเซรามิกนะครับให้ลูกปืนเซรามิกมาด้วย2ลูกนะที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กแล้วก็ที่แกน spool นั่นเองนะครับ10 กรัมเนี่ยตีสบายๆอยู่แล้วนะครับเหยื่อ10 กรัมถือว่าเป็นเหยื่อหมูๆสำหรับรอกตกปลา ทุกตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ sight cast เนี่ยเป็นท่าที่ ชอบนะครับแล้วก็ตีได้ดีด้วยนะครับความรู้สึกนะส่งเหยื่อได้ดีเลยแหละนะครับส่งเหยื่อได้ดี นี่เดี๋ยวเราจะลอง overhead หน่อยนะว่า overhead เป็นยังไงบ้างนะครับ overhead นี่ไม่ต้องพูดถึงละไหลปิ้วๆไปเลยนะครับ แล้วก็สาย PE นะครับก็ลองไปหาดูกันได้นะครับสาย PE ซองบูนะครับสีแดงตัวนี้นะครับออกทริปมาหลายทริปแล้วนะครับลื่นดีนะครับแล้วก็สายมีขนาดเล็กนะครับสเปค Japan เลยสเปคค่ายดังเลยนะครับนี่ sight cast อีกทีนึงโอ้โห สำหรับเหยื่อ10 กรัมนี่สบายๆเลยนะครับคือต้องบอกก่อนที่น้าหนวดกำลังตีอยู่เนี่ยไม่ได้ตีแบบเค้นเลยนะครับคือตีแบบตามโมเมนตัมของตัวเหยื่อที่มันเหวี่ยงออกแล้วก็ตามอุปกรณ์ที่มันมีให้นะครับเนี่ย action ของคันที่มันมีให้นะครับ โมเมนตัมที่เกิดขึ้นก็ออกไปตามนี้เลยนะครับ บางทีการทดสอบแบบนี้อาจจะอยากจะเจอผิดคิวซะหน่อยเนาะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจมาเอาปลาแค่อยากมาทดสอบเฉยๆเนี่ยนะ นะการตีนะครับก็จะมีเสียงซิ่งๆบ้างนะครับจากตัว แบริ่งเซรามิกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นการทดสอบอยู่ในโหมดของ กบทรายนะครับจากค่ายบอลลัวนะครับนี่ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ การส่งเหยื่อทำได้ดีด้วยซึ่งต้องบอกว่าน้ำหนักเหยื่อมันเยอะด้วยแหละนะครับฉะนั้นการทดสอบกับเหยื่อที่มีน้ำหนักมากเนี่ยสบายๆมากนะครับต่อไปนะครับเรามาต่อกันที่กบยางจากค่ายพลลัวนะครับตัวนี้ชื่อว่า Fossil Max นะครับรีวิวไปแล้วเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นตัวแทนน้ำหนักเดี๋ยวนะกบยางตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัมนะครับก็ยังหนักอยู่อะถือว่ายังหนักอยู่แต่ว่า ก็มีน้ำหนักที่น้อยกว่าเจ้าไอ้ทีเล็กกันแหละนะครับอ่ะไปดูกบยางของค่ายพลลัวกันนะครับเห็นไหมน้ำหนักมันอาจจะโอเวอร์คันนิดนึงมาทำให้คันเนี่ยยบไปนิดนึงนะครับแต่เรื่องของการตีนะครับสบายมากยังใช้หน่วงเบอร์เดิมอยู่นะครับ ยังใช้หน่วงเบอร์เดิมอยู่ในเรื่องของระยะการทำระยะเนี่ยน้าหนวดขอไม่พูดถึงดีกว่านะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีความต้องการในการทำระยะที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ถ้าจะให้น้าหนวดบอกว่าระยะ30 เมตรตีได้ไหม30 เมตร40 เมตรก็ตีได้นะครับสำหรับรอก1ตัวนะครับแต่ว่ามันก็ต้องจัดองค์ประกอบให้มันเหมาะสมด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวสายนะครับแล้วก็ตัวคันเบ็ดนะครับน้ำหนักเหยื่อก็สำคัญเช่นกันนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดการทดสอบของกบยางนะครับไม่ว่าจะเป็น side cast นะครับเนี่ยส่งเหยื่อยังเป็นหน่วงเบอร์เดิมอยู่นะหน่วงประมาณเบอร์สัก13นะครับ13 13 14ประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นหน่วงที่น้าหนวดมองว่ามันใช้ได้ง่ายนะครับใช้ได้ง่ายแล้วก็โอเคด้วย นะกบยาง Fossil Max นะครับโฉมใหม่จากค่ายพลลัวนะครับในทดสอบในท่า side cast แล้วก็สลับกับท่า overhead นะครับ ส่วนท่าอื่นๆเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสาย street เนี่ยมันก็อาจจะมีการทดสอบท่าอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าด้วย location ต่างๆที่น้าหนวดมีเนี่ยนะครับท่าอื่นที่จะใช้เนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างตียากนิดนึงนะครับ rolling ไปก็อาจจะติดด้านหน้าหรือด้านข้างอะไรแบบนี้นะครับก็ทดสอบด้วยท่าที่คิดว่าทุกคนก็ใช้กันประจำแล้วกันนะครับเนี่ย overhead ไปแล้วก็ side cast ไปนะครับ ในเรื่องของการคุมฟู่นะครับถามว่าคุมฟู่ดีไหมน้าหนวดก็ต้องบอกว่ามันคุมดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า น้าหนวดเองก็ต้องใช้ประสบการณ์ของน้าหนวดเนี่ยในการจูนนะครับจูนน้ำหนัก ของตัวเหยื่อให้มันเหมาะสมกับหน่วงแม่เหล็กที่ให้มานะครับ ให้มันเหมาะสมกันฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยออก action ในการตีได้สนุกมากขึ้นอุ๊ย มันปลาแล้วนะนู่นน่ะ น่าโดนน่าโดนนะครับ <coughs> overhead อีกสักทีนะครับ สบายๆเลยนะครับไหลๆนะครับไหลๆสบายๆเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลย <coughs> ในเรื่องของระบบเสียงนะครับก็มีทั้งคลิกเสียงที่ Star d a c นะครับมีคลิกเสียงคอนสปูลนะครับแล้วก็คลิกเสียงปาร่าก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นลูกปืน 11+1 นะ SEASIR MANSORY โอ้โห side cast ที่ชอบมากเลย ตีได้ดีตีได้สวยด้วยนะครับ นั่นก็เป็นนะรายละเอียดของ การทดสอบนะครับในโหมดของกบยางนะกบยางไซส์ประมาณสัก 8.5 กรัมนั่นเองนะครับจากค่ายพลรัวนะครับพร้อมกับเจ้า SEASIR MANSORY ครับมาครับวัยรุ่นเรามาที่เหยื่อชนิดต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นปลายางนะครับ Flasher นะครับลิปลอย Flasher จากค่ายลิปลอยนะครับกับตะกั่ว3 กรัมนะครับตัวนี้เป็นตัวแทนของเหยื่อน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ6 กรัมนะครับน้าหนวดได้ชั่งมาแล้วเมื่อเช้านั่นแหละนะครับโดยประมาณ6 กรัมเนี่ยนะครับยังใช้หน่วงเบอร์เดิมนะสำหรับใครเนี่ยที่มีประสบการณ์มากๆแล้วจะลดหน่วงลงก็ได้ใช้นิ้วลาเอาก็ได้นะครับแต่น้าหนวดจะขอรีวิวในภาพรวมแบบกลางๆนะครับเพื่อให้น้องๆหนูๆที่กำลังตัดสินใจซื้อรอกตกปลาสักหนึ่งตัวเนี่ยเข้าใจด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นการชงหน่วงเป็นเรื่องสำคัญนะครับลองไปหาชมใน ช่องทางออนไลน์ได้นะครับมีสอนชงหน่วงมีอะไรด้วยนะครับอ้าวปลายางไป sight cast ไปนะครับนี่นะ ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ที่ทำได้ดีเพราะว่าลองมาหมดแล้วนะครับทั้งปลายางทั้งหนอนยางทั้งกบยางและกบสายกบกระโดดต่างๆนะหนวดหาผลงานมาหมดแล้วนะครับ sight cast อีกทีนึงนะครับเนี่ยเริ่มมีอ้วกนิดๆนะครับเพราะว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับการตีกระชากนะน้าหนวดบอกนะการตีกระชากบางทีมันกระชากเนี่ยปัญหาของการฟู่เนี่ย ไม่ใช่ว่า มันจะมีจากปัจจัยเดียวนะครับปัญหาของการฟู่คือ spool มันหมุนเร็วกว่าเหยื่อวิ่งนั่นเองฉะนั้นถ้าโมเมนตัมเราตีด้วยโมเมนตัมที่ดีนะครับมันจะไม่มีฟู่แน่นอนเห็นไหมโมเมนตัมที่ดีของการเหวี่ยง action ของคันเบ็ดที่ออกไปเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีฟู่แน่นอนฉะนั้นถ้าใครตีด้วยความเค้นมากๆนะครับน้าหนวดแนะนำปรับหน่วงลงไปอีกสักหนึ่งกริกก็ได้นะครับ overhead เป็นยังไงสบายมากๆนะครับนะสำหรับปลายางน้ำหนัก6 กรัมนั่นเองนี่นะตัวนี้เป็นปลายาง Flasher นะ Flasher นี่นะหนวดก็เคยรีวิวนะลิปลอย Flasher นะครับ นี่นะทรงเหยื่อแบบนี้เนี่ยคลาสสิกเลยนะ ในตำแหน่งที่ side cast backhand เนี่ยนะครับ back side เนาะ back side cast เนี่ย นะส่งไปตำแหน่งที่เราต้องการปั๊บนี่นะก็ถือว่าทำได้ดีนะเหยื่อออกดีไหลดีเลยแหละนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะ รอกตัวนี้ต้องบอกนะไม่ใช่ว่ามาทดสอบแล้วไม่ได้เอาไปใช้งานหรือว่า บางตัวก็มีบ้างที่แบบว่ามันจับแล้วมันไม่เข้ามืออะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ย บอกได้เลยเห็นใช้ประจำแน่นอนนะครับ เพราะว่าถูกใจถ้าตัวไหนถูกใจส่วนใหญ่นั้นหนวดจะทำสีแล้วแต่งมันเนี่ยแหละนะครับแต่งมันแบบให้เท่ๆเนี่ยเพื่อที่เราไปใช้อะไรประมาณนั้นนะครับ ทางซีเซียก็ถามนะคุณทำสีรอกเองเหรอบอกว่าใช่ฉันก็ทำเองเพราะว่าฉันอยากใช้แบบนี้นะครับ นะถือว่าโอเคว่ะตีปลายางก็ดีนะครับเพราะว่าชุดคันชุดสายเนี่ยที่น้าหนวดนำมาใช้เนี่ยนะครับมันก็เหมาะกับสาย street ด้วยนะต้องบอกก่อนเลยนะครับเซตเนี้ยนะครับเหมาะกับสาย street ข้างทางด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ อุ๊ยโอ้โหติดพุ่มไม้เห็นไหม ฉะนั้นมันจะไม่สามารถตีได้หลายท่าเพราะว่ามันโอกาสเกิดปัญหามันมีนะครับ ส่งเบาๆอย่างนี้นะครับนี่นะมันก็ส่งได้นะครับส่งได้เหมือนกัน นะ ใส่ cast อีกสักทีนึง ไหลๆลื่นๆนะครับถือว่าลื่นๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับลูกปืนเซรามิกที่ให้มา2ลูกเนี่ยไม่ต้องไปเติมน้ำมันนะเพราะลูกปืนเซรามิกเนี่ยไม่ต้องการการหล่อลื่นด้วยน้ำมันเพราะว่ามันมีความลื่นที่ตัวเซรามิกอยู่แล้วนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นผลการทดสอบนะครับสำหรับเจ้าปลายยางแฟชเชอร์กับตะกั่ว3กรัมนั่นเองครับวัยรุ่นโอเควัยรุ่นเรามาถึงเหยื่อตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็เป็นกบยางนะครับขนาด 2.6 เซนติเมตรนะครับตัวนี้น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับน้าหนวดได้ modify ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ชั่งแล้วเมื่อเช้านะครับก่อนนำมาทดสอบถือว่าเป็นงานแถมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีบางคนถามว่าเหยื่อเบาๆเนี่ยตีได้ไหมตัวนี้ 3.4 กรัมน้าหนวดก็ถือว่าเป็นงานเบาสำหรับข้างทางของน้าหนวดแล้วนะอาจจะไม่ได้เบาเหมือนกับสาย stream นะครับแต่ว่าจะตีให้ดูนะครับว่ามันตีได้ไหมนะครับหน่วงยังเป็นหน่วงเบอร์เดิมอยู่นะครับแล้วก็ลืมบอกไปนะครับว่า spool ที่นำมาใช้ในวันนี้เป็น spool ตื้นนะเป็น spool ตื้นแต่ว่าจุสายได้เยอะนะไม่ใช่จุน้อยๆนะตัวนี้ที่จุมาเนี่ยก็มีประมาณสัก 40-50 เมตรนะครับนี่ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับอ่ะไปดูกัน 3.4 กรัมนะครับ อย่าลืมนะครับการตีนะครับ ด้วยอุปกรณ์เหมือนเดิมน้ำหนักเหยื่อเปลี่ยนแปลงไปนะครับลองจับโมเมนตัมของน้ำหนักเหยื่อก่อนนะครับแล้วก็เพื่อสร้างความคุ้นชินกับ action คันที่มันมี เอฟเฟกกับน้ำหนักเหยื่อเบาๆแบบนี้นะครับว่ามันจะตอบสนองกันแค่ไหนนะครับเมื่อสักครู่นี้นะหนวดก็ได้ทดลองดูคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า เหยื่อตัวจิ๋วตัวนี้นะครับขนาด 2.6 เซนติเมตรน้ำหนัก6เอ้ยไม่ใช่น้ำหนัก 3.4 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ก็ side cast ได้เป็นท่าที่ตีง่ายนะครับตีง่ายสำหรับเหยื่อหลายๆตัวนะครับแล้วก็โอกาสฟู่ค่อนข้างยากด้วยนะครับแต่ถ้าเป็น overhead เนี่ยการเค้นของมันจะมีเยอะนะครับการเค้นเพื่อให้การเหวี่ยงไปได้ไกลเนี่ยมันจะมีเยอะนะครับอันนี้นะหนวดตีในท่า overhead แล้วนะครับแต่ว่าเริ่มจับโมเมนตัมหรือว่าน้ำหนักเหยื่อเพื่อที่จะสร้าง action กับตัวคันเบ็ดเนี่ยได้พอสมควรแล้วก็เลยลองตี overhead ดูนะครับจะเห็นว่าน้าหนวดไม่ได้ตีเค้นนะ overhead เนี่ยก็ปล่อยไปตาม โมเมนตัมที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าบางคนก็อาจจะรู้แล้วแหละนะสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้นะก็ลองดูได้นะครับในเรื่องของการจับความรู้สึกของน้ำหนักเหยื่อนะครับไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนน้ำหนักเหยื่อมาเสร็จ แล้วเราจะไปใช้วิธีการตีเหมือนเดิมนะครับด้วยหน่วงเดิมนะครับจริงๆแล้วทำได้ไหมทำได้แต่โอกาสเกิดเอฟเฟกต์เช่นการฟู่หรือการอะไรที่มันจะสร้างปัญหาให้เราเนี่ยมีแน่นอนนะครับนี่ก็ตีได้นะครับเหยื่อน้ำหนัก 3.4 กรัมนี่นะครับ 3.4 กรัม นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับรอก1ตัวที่ ตีน้ำหนักครอบคลุมได้ขนาดนี้นะครับส่วนในเรื่องของอุปกรณ์นะครับอย่างเหยื่อตัวแรกเจ้าทีเล็กเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักเยอะไปนิดนึงมันอาจจะเกิน overload ของตัวคันนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหยื่อที่มีน้ำหนักต่ำลงมาเนี่ยมันจะอยู่ในสเปคของคันหมดแล้วนะครับรวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ 3.4 กรัมเนี่ยก็อยู่ใน สเปคของคันนะครับที่น้าหนวดนำมาใช้ในวันนี้ด้วยนะครับส่วนตัวสายเนี่ยนะครับก็เลือกเอาที่ชอบนะครับถ้าอยากเพิ่มระยะนะครับกับเหยื่อน้ำหนักเบาๆเนี่ยแต่ว่าอยากเพิ่มระยะในการตีเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้สายที่มีขนาดเล็กลงมานะครับนั่นก็ต้องเสี่ยงกับการที่จะเจอเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแต่ถ้าใครใช้เหยื่อน้ำหนักเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็เลือกใช้สาย เริ่มใหญ่ขึ้นไปได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันสอดคล้องกันนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะ Mansory นะครับในเหยื่อทุกระดับน้ำหนักที่นำมาทดสอบในวันนี้นะครับ มองแล้วประทับใจ <laughs> นะแล้วคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะประทับใจเหมือนกันนะครับกับการทดสอบของน้าหนวดในวันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเหยื่อตัวสุดท้ายที่เราทดสอบกันนะครับกับกบยาง 2.6 เซนติเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัมครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวัยรุ่นสำหรับการทดสอบภาคสนามนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวท็อปจากค่าย SEASIR ตัวนี้นะครับ SEASIR Mansory นะครับน้าหนวดก็ โชว์ให้ดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเหยื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเจ้า T-Rex เนี่ยน้ำหนักประมาณสัก10 กรัมนะครับ เจ้า Fossil Max นะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 8.5 กรัมนะครับจนไปถึงปลายางนะครับปลายาง Lift Loy Flasher เนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ 6 กรัมนะครับแล้วก็กบอีหยังวะนะครับ <laughs> กบอีหยังวะน้ำหนักประมาณ 3.4 กรัมนะครับก็น่าจะเป็นคำตอบให้ใครใครหลายๆคนได้เพื่อการพิจารณาสำหรับการเลือกซื้อรอกตกปลาสักหนึ่งตัวนะครับแต่สำหรับน้าหนวดนะครับน้าหนวดมองว่าผ่านเลยนะครับตัวนี้แล้วก็สเปคที่ให้มานะครับ spool 2ลูกนะครับทั้ง spool ตื้น spool ลึกนะครับแล้วก็ตัวสเปควัสดุที่ให้มาทั้งหมดถือว่าคุ้มค่าสำหรับน้าหนวดแล้วแหละในงบประมาณไม่เกิน 2,000 บาทนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับวันนี้นะครับหวังว่าข้อมูลต่างๆที่น้าหนวดถ่ายทอดไปจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการพิจารณาการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาสักหนึ่งรายการนั่นเองนะครับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเหยื่อตกปลาดีๆนะครับ T-Rex นะครับจากค่ายบอลลัวนะครับเจ้า Fossil Max นะครับจากค่ายพลลัวนะครับ Flasher นะครับปลายยาง Flasher จากค่ายลิปลอยนะครับแล้วก็กบยางอีหยังวะของใครก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้นะครับแล้วก็นะครับสุดท้ายนะครับขอบคุณนะครับเสื้อตกปลาสวยๆนะครับเสื้อตกปลาเกรดพรีเมียมและเสื้อตกปลาที่นักตกปลาสามารถเข้าถึงได้อย่าง Mac Custom Jersey นั่นเองโดยพี่จิ๊บ Mac Custom ครับนะเราติดตามกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าว่าจะไปทดสอบภาคสนามกับรอกรุ่นไหนกันอีกนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดน้าหนวดขออภัยไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊นปูน